ประจำสัปดาห์ 12-18 ธันวาคม 2565 ของชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกิดวันศุกร์และก็พุธกลางวันนะคะ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรค่ะ ก็ทำนายดวงกันแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อาจจะตรงกับใครบางคนก็ได้ หรือว่าไม่ตรงกับใครบางคนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นดวงภาพรวมค่ะ นะเป็นการทำนายดวงจากศาสตร์ของไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่อะไรนะคะ The Lover ค่ะ The Lover นะคะ เป็นพลังงานทางด้านความรักนะคะ ความรักของคุณจะโดดเด่นนะคะใน1สัปดาห์นี้นะ โดดเด่นไปทางด้านไหนบ้างนะคะ บางคนก็ความรักจากแฟนจากเพื่อนฝูงนะคะมิตรภาพที่ดีเพื่อนฝูงในที่ทำงานนะคะ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ คุณจะมีเกณฑ์ได้ทำงานเกินหน้าที่แน่ๆเลยนะคะ ก็บางคนทำ2หน้าที่อยู่แล้วอาจจะได้ทำเพิ่ม หรือบางคนทำแค่หน้าที่เดียวก็จะมีเกณฑ์ได้ทำงานเพิ่มนะคะ ใบที่3นะ โอ้โห ไพ่งานขึ้นมาอีกแล้วนะ ใบที่3ไพ่งานค่ะ ไพ่งาน5ไม้เท้านะ 5ไม้เท้านี่งานวุ่นวายวุ่นวายนะคะ งานวุ่นวายหน่อยนะ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมทีมเวิร์กไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ต้องอดต้องทนกันไปเนาะ ใบที่4นะคะ ก็เป็นไพ่งานเหมือนเดิมค่ะนะ ใบที่4 8ไม้เท้านะคะ หลายคนก็ทำงาน บริษัทข้ามชาติหรือว่าทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ มี connection นะคะ ก็คือหมายความว่าบริษัทมี connection กับต่างชาติต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ค่ะ ใบที่5เป็น Wheel of Fortune นะ เป็นไพ่ทรัพย์สมบัตินะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ใบที่6 ใบที่6 Judgment นะคะ Judgment นะ ไพ่เวรไพ่กรรมค่ะ ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้น ใบที่7นะคะ 5เหรียญค่ะนะ5เหรียญนะ รายจ่ายเยอะ ช่วงนี้นะรายจ่ายมาเริ่มเลยนะคะ ใบที่8นะคะ ปู่ฤาษี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงนะคะ ใบที่9ราชินีจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามระวังคนมีเจ้าของจะมารักมาชอบหรือว่าคนเจ้าชู้นะ เพราะว่าใบแรกก็เป็น The Lover แล้วนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็น6ไม้เท้าค่ะ โอเคนะ ตอนนี้เราได้มาครบหมดแล้วนะคะ 10 ใบนะ เป็นการวางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ มาทำนายกันแบบเต็มๆเลยนะคะ ดวงของคุณนะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ และผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วก็พุธกลางวันนะ ดวงคุณโดดเด่นในเรื่องความรักนะคะ ถ้าเป็นความรักแบบเป็นคู่เป็นแฟน ให้ระวังนะคะ จะมีมือที่3เข้ามาแทรกแซงในชีวิตคู่ ต้องระวังให้มากนะคะ ถ้าความรักของคุณดีอยู่แล้ว คุณมีคู่มีแฟน ก็รักเดียวใจเดียวนะคะ จะปลอดภัยที่สุดนะคะ จะดีที่สุดไม่ต้องมามีเรื่องปัญหาเรื่องรักสามศอกสามเศร้ากันนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะมีคนมาชอบ 2 คนเวลาเดียวกัน หรือไม่ก็นะเขา มีคนอื่นแล้วก็มามีคุณนะคะไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะค่ะแต่ว่ามาเจอกันนี่แบบเหมือนมันหลงไหลคลั่งไคล้กันเลยนะแบบดูดดื่มเลยอะนะคะแต่ว่าให้ระวังเป็นรักสามเศร้านะค่ะแล้วก็เรื่องของการงานนะการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองดีแต่ว่าถ้าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะทีมเวิร์กจะไม่ได้ดังใจจะรู้สึกว่า เบื่อหน่ายเพื่อนร่วมงานนะบางทีอะไรก็เราอะไรก็เราแต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานนะลูกน้องของคุณเนี่ยนะคนใน ใต้ under ของคุณเนี่ยนะคะคุณจะต้องดูแลเขาประกบเขานะไม่งั้นทำเละนะเนี่ยเละตุ้มเป๊ะได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณทำงานของคุณคนเดียวคุณก็จะออเดอร์เข้ารัวๆทำแบบทำไม่ทันนะคะไม่ว่าจะคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะช่วงนี้งานจะเข้าเยอะนะคะโอ้โหแบบแทบไม่มีเวลาทำอะไรนะมีแต่งานนะคะส่วนใครที่ไม่มีงานทำนะรีบหางานจะได้งานถึง2ที่เวลาเดียวกันเลยล่ะในช่วงนี้นะค่ะ สุขภาพร่างกายของคุณระวังท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อกระเพาะลำไส้นะผู้หญิงก็ระวังมดลูกนะระวังของเหลวไม่ปกติเลือดลมระบบน้ำนะคะจ้าแล้วก็นะไพ่ใบนี้นะใบที่5เนี่ยนะคะ เป็นไพ่5เหรียญค่ะนะการเงินรายจ่ายเยอะมากๆเลยนะอย่าให้ใครยืมเงินอย่าปล่อยเงินกู้อย่าเล่นแชร์อย่าไปค้ำประกันใครเขากู้หนี้ยืมสินนะคะเดี๋ยวคุณจะซวยได้เงินทองไว้ใจได้แต่พ่อกับแม่เท่านั้นนะคะขอบอกงี้เลยนะแม้แต่ตัวเองก็ไว้ใจตัวเองไม่ได้นะคะถ้าเป็นหนี้เป็นสินใครอยู่ก็คือหมายความว่าคุณเนี่ยต้องหมุนเงินใช้หนี้นะเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะคะถ้าเราไม่ใช้หนี้เราก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดใครมาเป็นหนี้เราเราจะได้คืนไหมยากมากๆนะเพราะไพ่ใบนี้ได้คืนยากนะคะค่ะบางทีก็ได้ช้าบางทีก็เจอแบบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายหรือไม่ก็นะโกงเราไปซะดื้อๆแล้วเขาจะเจริญไหมล่ะถ้าเกิดเขาทำงี้กับเราก็ไม่เจริญค่ะทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะดวงของคุณนะมีทั้งบุญมีทั้งกรรมเก่าติดตัวมานะคะอย่างละครึ่งเลย 50-50 ขอให้สร้างบุญค่ะไปทางสายบุญนะคะคิดดีทำดีพูดดีละบาปรักษาศีลให้คลีนให้สะอาดนะคะแล้วคุณจะมีพลังบุญนำทางนะพลังบาปนะก็จะตามไม่ทันไม่ต้องไปเพิ่มมันนะพลังบาปนะคะถ้าทำไปแล้วก็หยุดมันไว้ตรงนั้นนะแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆเพราะว่าพลังบุญจะหนุนดวงของคุณให้หนักกลายเป็นเบาถ้าดวงคุณไม่ดีนะคะดวงจากร้ายกลายเป็นดีดวงดีก็ยิ่งดียิ่งขึ้นนะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาบารมค้ำชูช่วยเหลือเกื้อหนุนในดวงคุณนะคะค่ะแต่ในเรื่องราวความรักคุณต้องระวังเพราะไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่ที่ว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามที่เป็นของชาวบ้านนะหรือว่าเป็นคนเจ้าชู้ต้องระวังจุดนี้แล้วแหละนะคะช่วงนี้เสน่ห์แพรวๆมากเลยล่ะนะคะ ถ้าเกิดว่านะคุณเป็นโสดคนเข้ามาชอบคุณ เป็นคนที่เลิกกับแฟนแล้วเขาไม่เจ้าชู้ที่ไหนแล้วคุณก็อย่าไปเจ้าชู้นะก็ขอให้รักเดียวใจเดียวนะคะอย่าผิดศีลข้อ3นะคะแล้วก็ พยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการรู้เห็นเป็นใจหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการทำแท้งนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ความรักของคุณนะคะพบเจอแต่สิ่งไม่ดีนะคะไพ่ใบนี้ judgment นะคะ judgment ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะเป็นไพ่เวรไพ่กรรมเพราะฉะนั้นมนุษย์เราก็สามารถทำได้ทั้งบุญและบาปนะบุญและบาปนะเป็นของคนละกระเป๋ากระเป๋าไหนใหญ่กระเป๋านั้นนำทางชีวิตแล้วแต่เราคิดจะทำนะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำแต่บุญแหละดีแหละนะบาปไม่ต้องไปทำมันเนาะอาจจะทำมาแล้วหลายครั้งหลายคราแล้วก็ไม่เป็นไรจะหยุดซะ <laughs> ไม่ต้องไปทำมันอีกเพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันแก้ไม่ได้นะต้องแก้ที่ปัจจุบันนะคะใครบอกว่าโอ้ไปแก้กรรมในอดีตโอ้โหอย่าไปแก้นะมันแก้ไม่ได้นะคะการงานก็แค่ยุ่งเหยิงนะแต่ก็เจริญรุ่งเรืองดีนะคะส่วนการเงินนะเงินเข้ามาช่วงนี้ให้เก็บเป็นทรัพย์นะคะถ้าไม่เก็บเป็นทรัพย์จะไม่เหลือนะต้องเก็บเป็นทรัพย์สินนะคะหรือว่าถ้ามีหนี้มีสินใช้หนี้ใช้สินเคลียร์ให้หมดแล้วก็มาเก็บเป็นทรัพย์สินนะคะไม่งั้นนะมีเท่าไหร่ก็หมดนะดูแลเรื่องการเงินให้ดีด้วยนะแต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญนะช่วงเนี้ยนะจะมีเกณฑ์ได้ไปทำบุญนะไปไหว้พระนะหรือว่าไปขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะหรือว่านะถ้าติดบนบานศาลกล่าวไม่ได้แก้รีบไปแก้ซะนะถ้าจำไม่ได้ก็แก้บนกลางแจ้งก็แล้วกันนะคะแล้วก็พยายามนะดูแลหิ้งพระให้สะอาดดูแลพระในบ้านนะคะ ให้มีความสุขที่สุดนะคะพ่อแม่เรานั่นแหละนะคะบุญกับศาสนาทานกับสังคมนะแบ่งปันผู้ยากจนผู้ยากไร้สรรพสัตว์เพื่อนมนุษย์อย่าได้ห่างนะทำบุญไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนบุญและบาปจัดให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะไม่ต้องร้องขอนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดวงของชาวราศีธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ผู้ที่เกิดวันศุกร์และวันพุธกลางวันนะคะพี่หมอก็ได้ทำนายไว้หมดแล้วนะคะก็ยังไงก็ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้แคล้วคลาดนะคะไพ่ใบนี้นะมีเกณฑ์ที่ว่านะเงินคุณเก็บไม่อยู่อยู่แล้วแต่คุณมีไพ่ Wheel of Fortune หมายถึงว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เก็บเป็นทรัพย์สินนะเก็บเงินเป็นทรัพย์สินของคุณนะคะคุณทำสิ่งไหนคุณได้สิ่งนั้นนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณจงได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้แคล้วคลาดนะแค่ไม่ห่างบุญบุญก็จะอุ้มไว้นะสำหรับดวงของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ